สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้ามื้อใหม่ครับ วันจันทร์ครับผม กลับมาจากตลาดแล้วครับ คุณน่ะ รถครับ เพิ่งมาถึงครับ ผู้จัดการก็ย่างไก่ถ่าอยู่บ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งผู้จัดการลงแล้วครับ คุณน่ะ ผู้ดำๆ ครับพี่ ไก่ลงเรียบร้อยแล้วครับ เตาแรกเริ่มย่างแล้วครับเนี่ย เตาแรกนี่ที่ย่างเป็นซี่โครงไก่นะครับเนาะ แล้วก็ปนๆ กันไปครับ ครับ อีกเตาหนึ่งกำลังติดขึ้นมาครับ กำลังติดไว้ครับนี่ อู้ ถ่านครับ พี่ครับ ของที่ไปจ่ายมามื้อนี้ครับนี่ รถบรรทุกความหวังครับ จักสิเป็นจั่งใดแน่มื้อนี้ครับ
หนักอยู่
นี่สิเป็นเส้น
มีอะไรกินบ้างวันนี้
มื้อนี้มีต้มไก่ มีหมกปลาซิว มีน้ำพริกปลาทู ไป ขนลงแล้วผู้จัดการนี่แหละครับ ของการลงทุนครับ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งนี่ โอ้ ครับ พี่น้องครับ นี่ ต้องอาศัยจำนวนนะครับเนาะ ขายของ
ขายดีหลายจิตะเกียง
แนวลวกเส้นครับ อันใดพังเขาก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ มื้อนี้ตับ เดี๋ยวเอาตับไว้หม่องนี้เด้อ เพราะว่าต้องเฮ็ดตับ นี่ตับร้านประจำบ่มี ตับไก่ขาดตลาดมื้อนี้
ไก่หนาว
ตับไก่หนาว นี่ครับ ตับ 10 กิโลครับ ส่วนถุงนี่ดำๆ นี่ปลาดุกครับ โอ้ ปลาดุกเพิ่น พอได้อยู่ดอกครับ มันตัวออกดำๆ เนาะครับเนาะ บักพริกมื้อนี้ครับ โล 130 บาทครับ บักพริก ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใด แพงบ่บักพริกช่วงนี้ นี่ครับ โล 130 เด้ครับ โอ้ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ 103 ใบบักขามครับ เอามาซื้อมาใส่ต้มไก่ครับ นี่แนวขาดบ่ได้ โอ้ เอาครับ เอ็มร้อยครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ซื้อของมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง คือเก่าครับ ผมก็ทำท่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ให้ผู้จัดการเอาลงครับ ผู้จัดการนี่ขนลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเบิดรถผมก็สิแล้วคลิปพอดีครับ นี่ครับ ไก่ครับผม ซี่โครงไก่ ขาไก่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ทางนี้ก็สิมีพวกเนี่ยหนังไก่ครับ หนังไก่ ข้อน้อย สะโพก ปีกบนนี่สิครับ เอาไปพุ้นครับ ผู้จัดการผมแข็งแรงขนาดครับ อู้ อู้ เอ๊ะ อีกถุงหนึง อีกถุงหนึง เบิ่งไกลๆ ครับ เอา เดี๋ยวสิมายกข้าวสารพร้อมเด้บัดนี้ เอา ไป โอ้ ตกเด้อ ไป นี่แหละครับ ตอนไปจ่ายผมก็ยกมาผู้เดียวครับ ยกมาขึ้นรถ แต่ว่าไก่นี่ร้านเขาจะมาส่งให้นะครับเนาะ นั่นมันหนักหลายครับ ข้าวสารนี่เขาจะมาส่งให้ ส่วนในกระสอบนี่สิเป็นเครื่องปรุงครับ เขาเอิ้นว่าหยัง ร้านชำที่เป็นเครื่องปรุงนะครับ พวกผงชูรสหยังจั่งซี้ครับ ต่างๆ นะครับเนาะ ซอสเสิร์ช ซอสเสิร์ช กับไก่แล้วครับ ผู้จัดการผม ไก่สิไหม้ อากาศเย็นครับช่วงนี้ อู้ หนาวครับ ผิงไฟ ผิงไฟ เย็นหลาย ผู้จัดการกำลังกลับไก่ครับ โอ้ ไก่เตาแรกครับ เริ่มบรรเลงแล้ว พาชมบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ บ่ได้ลงหลายมื้อแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ นี่แหละครับ ขายของก็ประมาณนี้แหละครับ ไปจ่ายตลาดกลับมาก็จั่งซี้แหละครับ เฮ็ดงานซอยกัน เดี๋ยวสิซอยก็ออกไปขายหม่องเก่าพุ้นล่ะครับ ไปขายหม่องซอยบางแวก 104 นะครับเนาะ หม่องเก่าพุ้นล่ะครับ ส่วนผู้จัดการหม่องมอเตอร์ไซค์ก็ขายก๋วยเตี๋ยวครับอยู่นี่นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ